สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดพอดี เอ่อ เดิน ตรวจเช็คกรงเพาะนะครับ มันจะมีคู่โอวัลติน พ่อโอวัลตินแม่โอวัลตินนะครับ เป็นหัวจุกร้อยนะครับ มีอยู่คู่เดียวนะครับ ซึ่ง เอ่อ มันเป็นกำหนดวันที่จะต้อง ลูกนกเป็นตัวนะครับ พอเดินไปเช็ค นะครับ แม่นก เพิ่งคาบลูกลงมาทิ้งที่กระถางต้นไม้ นะครับ ก็เลยต้อง รีบช่วยลูกนกเอามาใส่ ใน ตู้อบ นะครับ เป็นตู้อบไข่นะครับ ก็มีลูกนกหนึ่งตัวที่ถูกคาบลงมาทิ้ง แล้วก็ยังมีไข่อีกหนึ่งใบที่อยู่ใน เอ่อ รัง นะครับ ก็เลยต้องเอาทั้งลูกทั้ง เอ่อ ไข่ออกมาด้วย นะครับ ก็ลูกนกตัวเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ก็ที่แรกถ้าไปช้ากว่านี้อีกสัก สามสิบ นาทีก็ลูกนกก็น่าจะตายแล้วนะครับ อันนี้ก็ ไปทันเวลาก็เลยเอามาใส่ นะครับ เอ่อ ตอนนี้อบไปแล้ว สามสิบ นาที อาการดีขึ้น นะครับ ก็เป็นสีโอวัลติน นะครับ ก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวอีกสัก สามสิบ นาทีก็ค่อยๆทยอย ป้อนอาหาร นะครับ ก็อันนี้ก็ให้ความอบอุ่นเขาก่อน นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า เอ่อ เราถ้า เอ่อ เพาะ ลูกนกนะครับ ก็อยากให้ เอ่อ มีการเตรียมความพร้อมไว้ เช่นตู้อบไข่ นะครับ ตู้ฟักไข่นะครับ หนึ่ง หนึ่งตู้ นะครับ แล้วก็จะเป็นตู้อบ ลูกนก นะครับ หนึ่งตู้ นะครับ เพื่อเผื่อเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มี อุปกรณ์พวกนี้เราอาจจะช่วยชีวิตลูกนกเขาไม่ได้นะครับ จริงๆก็ เอ่อ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็ ควรจะมีติดบ้านเอาไว้นะครับ ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าถึงเวลาที่จะต้องใช้แล้วไม่มีเนี่ย มันก็อาจจะ เอ่อ ทำให้เราสูญเสียได้ นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าช่วยได้ทันเวลาพอดีนะครับ เมื่อ สองเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเจออยู่คู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แม่เป็นสีเทานะครับ เขาน่าจะ คาบเปลือกไข่แล้ว เอ่อ มัน มันมีคราบที่ติดกับลูกนก ลูกนกมันเลยติดกับไข่ออกมาด้วยเลยตกลงมานะครับ พอดี ไปเจอพอดีก็เลยเอามาอนุบาล แล้วก็ทำให้ เอ่อ ลูกนกโตรอดมาได้นะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เจอปัญหาเดียวกัน นะครับ ก็ช่วยชีวิตได้ทันท่วงที นะครับ ก็ฝากเอาไว้พิจารณานะครับ ของแต่ละ ท่านนะครับ ราคาไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ อย่างตัวที่ผมใช้นี่ สองพัน กว่าบาท นะครับ แล้วอย่างตัวตู้ใบใหญ่นั้นผมก็ซื้อมือสองมานะครับ สองพัน กว่าบาท นะครับ แต่ว่า เขา เขาช่วย เราเรารอดชีวิตหนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ เอ่อเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับ ก็ฝากเอาไว้ นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อเอ่อทุกท่านเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับ ก็ เอ่อจะได้แก้ไขได้ทันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ